ติ่งฟินสลบ อดีตคู่จิ้น เวียร์ พิงกี้ เจอกันอีกครั้งในรอบ สิบ ปี เป็นอดีตคู่จิ้นที่หลายๆคนรอคอยการกลับมาเจอกันอีกครั้ง สำหรับคู่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์กับพิ้งกี้ สาวิกา ก่อนหน้านี้เป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งสองคนนั้นเป็นเพื่อนร่วมช่องกันมาก่อน พร้อมกับเคยเล่นละครด้วยกันสองเรื่อง นั่นคือเธอคือชีวิตกับวงเวียนหัวใจ จากวันนั้นถึงวันนี้ผ่านเวลามาแล้วร่วมสิบกว่าปี ทั้งเวียร์ พิงกี้ไม่ได้มีโอกาสเจอกันบ่อยๆ ล่าสุดในอินสตาแกรมของพิงกี้ได้โพสต์ภาพคู่กับเวียร์อีกครั้ง ซึ่งพิงกี้ได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าหวัดดีเพื่อน คำแรกที่เจอกัน หลังจากนั้นเวียร์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าคิดถึงเสมอเพื่อน